อ่ามาแล้วครับพบกับก๊วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้งอีกแล้วนะครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ได้เวลาที่เราจะ ทำนาแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวดูดน้ำ ในบ่อออกนะครับเตรียมตัวดูดออกแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาเทสรถไถนาเราด้วยนะครับ กับโครง มิตรชาวนานะครับ ตอนทีแรกก็คิดว่าจะเอา เอ่อโครงตานกนะครับแต่ทีเนี้ย รถรถไอ รถรุ่นคันเก่าอ่ะมันพังกลางนาเลยแล้วทีนี้ เป็นช่วงที่ทำนาก็เลย เอาไงวะเอาที่ใกล้ๆก่อนแล้วก็มันไม่มีเวลาที่จะเดินดูแลนะครับก็เลย ขับไปซื้อที่ใกล้ๆมาก่อนเอามิโครงมิตรชาวนามานะครับมีเกียร์เดินหน้าสองเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งและเกียร์สองนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่า เกียร์สองนี่ทำรอบได้ประมาณสิบห้ารอบหรืออะไรเนี่ยแหละครับสิบห้ารอบยี่สิบรอบไม่รู้เหมือนกัน ก็ทีนี้กำลังไล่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 วินอยู่ ไล่วินหน้าไอ้ไล่วินไล่วินเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าไปไล่วินที่รถเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่า คุยกันแล้วว่าถ้าเกิดไล่วินที่รถเนี่ยรอบมันก็จะไม่ได้ก็เลยเออเดี๋ยวเราเรามาไล่วินที่เครื่องเอาละกัน ไล่วินอาจจะไล่ให้เล็กลงนะครับอาจจะเป็นสี่นิ้วหรือสามนิ้วครึ่งเดี๋ยวรอเดี๋ยวมาลองดูนะครับ นี่สภาพน้ำในบ่อ แต่ไข่ขึ้นเพียบเลย อันนี้บ่อกุ้งผมนะครับแต่ผมยังไม่ลงกุ้งบ่อเสียก็เลยยังยังไม่ทำกุ้งนะครับก็ ทำนาต่อไปก่อนนะฮะ ตอนแรกทีแรกก็จะเอาไอ้โครงไอ้ตัวเนี้ยไอ้คูโบต้าตัวเนี้ยลงลงลงนานะครับคิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า เสียดาย ก็เลยเก็บไว้เดี๋ยวเอาเป็นโครงมิตรชาวนานั่นแหละอันนี้ผมเอาเครื่องเจ้าพลังร้อยสิบมาใส่ตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็เอาร้อย ไอ อาร์ ที คูโบต้า อาร์ ที ร้อยสี่สิบเนี่ยไปไว้ที่ ไปไว้ที่ตัวโครงมิตรชาวนานะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ลากรถทำเป็นกระแทะนะครับลากลากรถเกียร์ เดี๋ยวไปดูไปชม ค่ายกับไอตัวที่ผมทำทำ ดัดแปลงไว้ใหม่หน่อย นี่ ไอตัวนี้สี่นิ้วนะครับ เดี๋ยวเอาวินสี่นิ้วไปใส่กับเอ่อไอโครงมิตรชาวนานะครับ พอใส่ ใส่วินห้าแล้วสับเกียร์สองแล้วมันในนี่นะฮะ หนักเครื่องควันตั้งเลย นี่โครงมิตรชาวนาผมลองแล้ว นี่ครับ นี่ดูสภาพเกียร์ นี่นะฮะ และนี่ครับ ไฮไลท์ เห็นไหมครับไฮไลท์ แมงมุมครับแมงมุม ปล่อยไว้นานอยากย้ายเกาะเห็นไหม เห็นไหม <laughs> ปล่อยไว้นานปล่อยไว้นานอยากย้ายเกาะเห็นไหมครับ เอ่อไอตัวนี้ ไอมือเบรกเหมือนกันเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นสายสายนี่นะครับอะไรอะ สายสลิงเพราะตัวนี้ผมลองกำแล้วแข็งมากเนี่ยแข็งแข็งจริง ก็เห็นพี่ๆเขาทำก็น่าจะเปลี่ยนเป็นสายสลิงนะครับ เปลี่ยนเป็นสายสลิง ส่วนในตัวนี้เป็นค่าที่ติดมากับรถแต่ทีนี้ผมดัดแปลงเอา ดัดแปลงอึ๊บ นี่ฮะเห็นปะ ผมดัดแปลงไอ้ทีแรกไอ้ตัวเนี้ย มันจะติดกับตัวข้างบนนี้เลยนะครับติดกันเลย ทีนี้ผมมาดัดแปลงทำไอ้ตัวนี้ ทำเป็นหู ให้มันยืดหยุ่นนะครับขยับได้แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยหมุน หมุนเพื่อปรับระดับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ปรับเพื่อให้ตั้งและนอนนะครับอันนี้ก็อยู่นอนแล้วนะฮะ ผมใช้หมุนเอาอย่างนี้ ตั้งนอน อึ๊บ ก็แล้วแต่หัวใครหัวมันหัวผมได้แค่นี้เองครับ จบแค่ป หก <laughs> ก็เดี๋ยวมันจะมาเปลี่ยนนะครับ นี่โครงมิชนา นะฮะ หนักครับรถรุ่นนี้หนักดี หนักมาก <laughs> หนักหนักหนักยอมรับว่าหนักเลี้ยวหนัก แต่ตอนนี้เลี้ยวเบามากขึ้นแล้ว นี่วินห้า ถอดเตรียมไปแล้ว ลองนี้เอาลองวินสี่มาใส่มันไม่ work เดี๋ยวเอาวินสี่นิ้วใส่เลยเนี่ยวินห้า ก็ห่างกันเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาวินสี่นิ้วใส่เลย เอ๊ะแต่รูมันเท่ากันปะวะ ถ้ารูมันไม่ได้กันก็ ก็ต้องไปซื้อเลย อ้าวรูมันก็ได้กันนี่นา เครื่องคนละยี่ห้อแต่รูได้กันก็โอเค นี่ไอ้ไอ้คันนี้ที่พัง คันนี้มันเป็นแบบไอ้ตัวโซ่นะครับตัวโซ่โซ่ด้านใน เป็นโซ่ด้านในพัง ขาดกลางนาเลยเหนื่อยเห็นซะเหนื่อยเลยตัวนี้แต่ใช้งานดีนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนวินกัน ไม่ถนัด สักครู่ครับ พอดีเป๊ะๆเลยครับ อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนเป็นวินสี่นะครับ ก็จะดูเล็กลงนะครับ นี่ครับวินเดิมของตัวเครื่องมันสิบสองนิ้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวใหญ่ เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนเป็นสิบก็ไม่ได้นะครับ คุยกับทางร้านแล้ว โอเค เดี๋ยวเราตั้งลูกรอกตัวนี้ใหม่ นี่ตั้งตัวนี้ใหม่ โอเค เดี๋ยวพบกันในตอนวิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็น อาร์ ที คูต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็เก่านานหลายปีแล้วนะครับ ไปเปลี่ยนมา อันนี้เราก็ไปทำไอตัว ไอ ดี ตัวนี้มารู้สึกว่า น้ำ ความร้อนดีขึ้นนะครับ ไม่ต้องคอยเติมบ่อย โอเคครับ ขอจบคลิปจากเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันตอนวิ่งเลยครับผม